สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel นะคะทุกคน เย้ วันนี้น้องเพลินก็พาทุกคนมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะทุกคน เป็นเหมือนเป็นด่านปีศาจปะอุ้ยปีศาจตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะทุกคน น่ากลัวจัง เหมือนเกมนี้ต้องฆ่าปีศาจนะทุกคน น้องเพลินก็ไม่แน่ใจเพราะน้องเพลินไม่เคยเล่น น้องเพลินจะมาเล่นให้ทุกคนดูวันนี้แน่แหละ oh my god โอ้ยมีคนเป็นปีศาจเอาช้างเงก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 ช้างเงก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  อ่ะเจ้าจิ้งจอกตัวนั้นไปทำอะไร ทำอะไรน่ะคุณทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรของเขา เราไม่กล้าเข้า โอ้ โอ้ มันนี่เลยมันนี่เลยแกตายแน่แกตายมันนี่เลยแกไม่รอดแน่แกได้ฆ่าแกแกต้องไม่รอด100%แกต้องไม่รอดออกไปเลย โอ้โหตายเลย เอ้าไม่ตายเหรอเนี่ย อ้าวทุกคนเรากลายเป็นปีศาจ แล้วดูปีศาจหน้าดูหน้าด้วย อะไรอะคว้าคืออะไรอะทุกคน คว้าอ๋อคว้าคว้าคว้า โจมตีอะ นิ้ว นิ้ว ตลกดีอะ โอเคเราลองฆ่าคนสักคนอะ เฮ้ยเพื่อนระวังนะ โอเคทุกคน กลับมานี่นะไอ้คนนิสัยไม่ดี โอ๊ยโดนจากการต่อหน้าต่อตาเลยอุตส่าห์จะฆ่าได้แล้ว แกตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไรมาจากศึกอะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยโดนเหยียบเลย โอ้ทุกคนโดนเหยียบเลย อะไรของแกเนี่ย โอเค เอาใหม่ เขาไปแก้ตัว อ้าวอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจริงๆเอาเพื่อนไปตายทำไมอ่ะ เอาเพื่อน เอาเพื่อน อ๋อทุกคนถ้าเราโดนสีพวกนี้นะทุกคนเราก็จะกลายเป็นปีศาจ ใช่ไหมเอาแล้วดูเพื่อนเราหมุนหมุนจะสนุกเชียร์ อะไรของมัน อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับตัวฉัน no no เราห้ามโดนสีพวกนี้เด็ดขาดเลย ห้ามโดนห้ามโดนแม้แต่กรณีพิเศษ Oh my god เฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณโอ้ยขอบคุณโอ้ย โอ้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 เลือดเหลืองเลยทุกคนเลือดเหลืองโอ้ my god ปีศาจ ปีศาจจะปีศาจเอา มันเต้นอะไรแถวนี้มันเต้นอะไรแถวนี้ ให้ตายสิมันเต้นอะไรตรงนี้ อ้าวอ้าว no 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 เอาไม่ โอ้ยทำไม โอ้ทุกคนเรากลายเป็น ปีศาจปีศาจอะไรเนี่ยปีศาจจิ้งจอกอ่ะ ปีศาจจิ้งจอกมั้งทุกคนเกมนี้ก็เล่นง่ายๆเลยน้องเพลินพาทุกคนไปทัวร์ดูดีกว่า ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะทุกคนแล้วก็มีพรม สีแดงแดงแดง แล้วก็จะมีตรงนี้นะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้าไปไม่ได้เข้าไปแล้วเราตายอ่ะ <laughs> แล้วตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ อู้ห้องไหนเนี่ย <laughs> ห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องอะไรอ่ะ ว้ายมันมีทางเข้าไปด้วยอ่ะ โอ้ยออกไปจะบ้าจะออกไป โอเค มีอะไรอีกไหมอุ๊ยอะไรอ่ะอะไรแดงๆอุ้ยคริสตัลอู้รวยแล้วอู้ฉันรวยแล้วอู้ฉันรวยแล้วเอาไปขายได้กำไร <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ยนี่เรามาเล่นจริงวะเนี่ยนี่เรามาเล่นหรือเรามาเล่นมุก นี่อะไรอ่ะว้าวทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุ่งหญ้าเขียวขจีทุกคน มันก็ไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> โดนไปก็น่าจะตาย ตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ยทุกคนไม่ได้มอง มี Nintendo Switch Nintendo Switch ปะ Nintendo Switch เอ้ยอะไรเราเป็นมิตรด้วยนะเราเป็นมิตรเราไม่ทำคนเราเป็นคนไม่ทำคนเออไม่เอาไม่เอาไม่อย่ามายุ่งไม่เอา <laughs> ตรงนี้มีอะไรม่วงๆด้วยอ่ะ โอ้ ตอนนี้ห้องอะไรเอ้า คุณคะเป็นไรหรือเปล่า โอ้เราไปห้องอื่นดีกว่าเอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยคริสตัลคริสตัลคริสตัลเรารวยแล้วทุกคนเรารวยแล้วเขาบอกว่าเรารวยแล้วอุ้ยยาฮู อะไรเหรอแล้วมามองอะไรเนี่ยฉันไปแล้วฉันไม่มองฉันไม่ยุ่งฉันไม่เกี่ยว ห้องนี้อะไรอ่ะ อ๋อก็เหมือนห้องที่น้องเพลินพาทุกคนไปชมเมื่อกี้แหละ แต่แค่ของเยอะของมันกระจัดกระจุยกระจายกระจายต่างหากเอาฉันติด โอ้เกมนี้เล่นไงอู้เพื่อนทำไมเธอลายสวยจังเลยล่ะ ว่าฉันไปโดนไอ้เจ้าสีเจ้าสีม่วงอันนั้น โอเคนี่เป็นห้องอะไรเนี่ย อ่ะโดนแล้วไม่ตายด้วย โอเคนี่ห้องอะไร ฮะ มีทางไปตรงนี้ด้วยอู้ ทำอะไรอยู่คะคุณ มันถามว่าทำอะไรแล้วแกก็ไม่ตอบ คนนี้ไม่ได้แล้วเหรออ้าว อะไรของมัน ว้าวห้องกว้างกว้างไม่มีอะไรเลยมีแค่ตรงขอบสีฟ้า <coughs> คืออะไรนี่ เฮ้ยตายเถอะ เจ้าเน่นี่กลับมานี่เลยโอเคไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้มันเรียกพรรคพวกมาฉันไปดีกว่า เขากลัวแล้ว เอาปะล่ะ วัดปะล่ะวัดไปล่ะวัดปะล่ะเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนคุณอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ยตาย ตายเถอะกลับมานี่เราไอ้หนุ่มรอไอ้หนุ่มบ้า ผู้ชาย โดนขังอุ้ยอุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณฮะ Are you right now? มันอะไรของมัน ตามไปดูมันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดีนะเราไม่ได้มาร้ายนะ เพราะคนนั้นก็ยังอ่ะ ไอโดนเองนะไม่ใช่ผิดฉันฉันไม่ได้ผิดไม่ต้องมายุ่ง เอ้าเจ้าหมุน <laughs> ยังหมุนอยู่ทุกคน ทุกคนยังหมุนอยู่เลย อ๋อยังหมุน ยังหมุนอยู่เลย <laughs> ทุกคนยังหมุนอยู่เลย <laughs> ฉันแค่มาเล่น โอเคไม่หมุนแล้ว <laughs> มันตกใจอะเมื่อกี้หมุนแบบ อะ สำหรับหน้าเอาแต่หมุนอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นประโยชน์ให้สังคมโอ้ยเอาผ่านไปอย่างไรใหญ่ๆวันนี้เพื่อนเราอยู่ด้วยคนดีทุกคน เราอยู่ด้วย ถ้าแกเข้ามามันจะก้าวเดียวแกตาย เอา กลับมานี่เลยไอเด็กดื้อเด็กบ้า กลับมานี่ กลับมานี่เด็กดื้อต้องโดนอะไรฮะ ไม่หนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยวค่ะ ไม่หนูไม่เกี่ยวเลยทั้งนั้นไม่หนูไปเถอะหนูสัญญาหนูจะเป็น หนูจะเป็นคนสำคัญในวันนี้ไปหนูไปไปหนูไปขอร้องเลย นี่เรามาเล่นวิ่งไล่จับกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เอ้าแล้วปีนขึ้นไปทำไมนะฮะแล้วปีนขึ้นไปทำไม ฉันก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ เมื่อกี้ฉันเหมือนทำให้มันตกลงมา น่าสงสารเหลือเกินน่าสงสารมากค่ะโอ้ย ไม่ไล่ละเหนื่อย เอาเพื่อนทำอะไรตรงเนี้ยกลับมาแน่ละไอเด็กได้สายไม่ดีกลับมาเอ้า แล้วจะไปอยู่ในนั้นอีกจะอยู่ทำไมไปทำเวลาสิ เอ๊ะตรงนั้นยังหมุนอยู่เลยอะทำไมอะ มันติดบั๊กเหรอ มันติดบั๊กอะทุกคน ติดบั๊กเหรอเนี่ยทำไมมันหมุนไปมา ไออยู่ใน กรรมการกรรมการ โอ้ทุกคนหมุนนะ โอ้ยไม่โดนสักทีโอ้ย นี่เนี่ย ให้ตายเถอะดื้อจัง โอ้ยทุกคนไม่จับแล้วเมียนหัว ไม่ไหว เอาแต่หมุนอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ งงมาก <laughs> อย่างงงเลยทุกคนนะเฮ้ย หวัดดีคนจ๋าเอา กลับมานี่ทุกคน เจอคนนี้ใส่ไม่ดีเอา <laughs> ดื้อ วันนี้ยังฆ่าใครไม่ได้สักคนสงสัยจะไม่ได้ฆ่า บ่นไร เปล่าไม่ได้บ่น <laughs> หาเรื่องไง ไม่ครับไอ้ยังจะหมุนอีก <laughs> วันนี้หมุนอยู่เลยอ่ะ <laughs> หมุนไปด้วย อุ้ยอุ้ยไม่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 ไอ้ไม่ไม่ไอ้ไม่ ตลกอะยังมันยังจะหมุนอยู่อะ ยังหมุนอยู่เลยอะ มันอ่ะ โอเค เดาเดาเดาเอา จับไปแล้วจับไปแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ วู้ เอ้าทำไมมันไม่แปลงร่างอ่ะ โอ้ ทุกคนเห็นไหมมันไม่แปลงร่าง เฮ้ยมันไม่แปลงเฮ้ยมันแปลงไม่ได้ กลับมานี่ไอเด็กนิสัยไม่ดีเอ้า เออดาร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 าวัดเอ้าหายไปไหนอะ สงสัยจะออกเกมไปแล้ว อะไรของมันเนี่ย โอ้ my god ทุกคนเป็นเกมที่ดูดเดือดเลือดพัดอะ เอาลืมไปเข้า แล้วเราก็สไลด์ด้วยนะ โอเคทุกคนวันนี้น้องเพลินก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเพลินจัง channel ด้วยนะคะทุกคนวันนี้น้องเพลินขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ